Game over เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซี อี โอ คนดังในโลก TikTok อย่างเมพรีมายานะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยครับตำรวจนำกำลังเข้าไปบุกค้นบ้านแล้วก็มีการออกหมายจับเจ้าตัวเหมือนกันนะครับในเกี่ยวกับเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์หลังจากที่มีการไปแอบอ้างนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยบอกว่าลงทุน หกพัน บาทเนี่ย ภายในระยะเวลาสามเดือนเนี่ยได้เงินได้กำไรคืนมาเลยสิบห้าล้านนี่นะครับปรากฏว่าวันนี้ตำรวจมีการออกหมายจับแล้วเข้าไปตรวจค้นบ้านนี่ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้มีการสั่งการไปยังกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับมีการนำกำลังตำรวจเข้าไปตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งแปดเก้าทับสองสี่ ครับหมู่บ้านลัดดารมบางนาตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เป็นบ้านพักของนางสาวพิษนรีตันติวิทย์นะครับก็คือเมพรีมายานั่นเองเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อแบรนด์พรีมายาผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีครับลงวันที่สิบเจ็ดมกราคมในฐานความผิดก็คือ โดยทุจริตหรือว่าหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือว่าปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วนนะครับหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จด้วยโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะครับก็มีการนำหมายค้นของศาลอาญาเนี่ยลงวันที่สิบแปดมกราคมเนี่ยเข้าไปตรวจค้นบ้าน ผลการตรวจค้นบ้านของนางสาวพรีมายานะครับนางเอ่อ ซี อี โอ คนดังใน TikTok เนี่ยนะครับ อยู่ที่บ้านหลังนี้ครับ ปรากฏว่าพอไปค้นเนี่ยไปหาตัวเนี่ยไม่เจอ เหลือเพียงแค่แม่บ้านนะครับที่เป็นผู้ดูแลแล้วก็พักอาศัยสอบถามข้อมูลจากแม่บ้านครับแม่บ้านบอกว่า เออ เมพรีมายาเนี่ยเดินทางออกไปจากบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับเดินทางไปกับนายสิทธานนะครับสรรเสริญหรือว่าแซกซึ่งเป็นแฟนหนุ่ม ไม่ได้มีการระบุนะครับว่าจะเดินทางไปไหนเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการตรวจค้นพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ยึดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยไปทำการตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยครับนอกจากนี้นะครับมีการเข้าตรวจค้น สำนักงานหรือว่าเป็นที่ตั้งของบริษัทของพรีมายาจำกัดด้วยเช่นกันครับอยู่ที่แพรกษานะครับสมุทรปราการเหมือนกัน สำหรับการเข้าตรวจค้นของเจ้าที่ครั้งนี้นะครับหลังจากที่พบว่านางสาวพิชนารีตันติวิทย์หรือว่าเมพรีมายาเนี่ยนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อแบรนด์พรีมายา เป็นเออแล้วก็บุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเขาบอกมีการใช้ข้อความอันเป็นเท็จ ลักษณะเชิญชวนอ้างว่าลงทุน หกพัน บาทเนี่ยในระยะเวลาเพียงแค่สามเดือนเนี่ยจะได้เงินได้กำไรคืนมาถึงสิบห้าล้าน มีการโพสต์ภาพหญิงคนหนึ่งคู่กับรถหรูในโชว์รูมครับในลักษณะเชิญชวนแต่เมื่อไปตรวจสอบพบว่ามันไม่เป็นตามข้อความที่ปรากฏมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับมันเป็นการจัดฉากขึ้นมา อย่างไรก็ตามนะครับทาง ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยมีการเรียกประชุมเดี๋ยวจะกระจายกำลังกันปิดล้อมอีกเก้าจุดทั่วประเทศเพื่อจะหาพยานหลักฐานแล้วก็จับกุมคนที่เกี่ยวข้องตามยุทธการผึ้งแตกรังครับอย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงข่าวความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยตนเองครับ